สวัสดีค่ะ พามาดูเหมียวน้อยเหมือนเดิมค่ะ เหมียวน้อยของเรา ซุกซนได้ทุกวันค่ะ สนุกคึกคักเขาวิ่งเล่นกับพี่ๆ ใครปีนลูกใครปีน ฮะใครปีน น่าจะเป็นเสียงทองสร้อยปีนขึ้นชมวิวข้างนอกค่ะ โอ้ ลูกสาวเสียงอ่อนเสียงหวาน เอ๊ะอะไรกันนะลูกฮะ ทองหยดทำอะไรลูก เล่นเล่นสไลด์ สไลด์แล้วก็เล่นเสียงดัง จ้าคนสวยของแม่เนี่ยอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวานอีกแล้ว ว่าไงอะลูก โอ้จ้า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 รักลูกรัก ทองทวีอะลูกทองทวีแต่งตัว เมื่อกี้วิ่งเล่นกับทองพูน สนุกสนานกัน อ้อนทำไมลูกอ้อนทำไมอ้อนทำไม ต้องให้แม่กิ่งอุ้มอยู่ที่ตักที่อกแล้วก็อ้อนอย่างเงี้ยค่ะ แม่อยู่อย่างนี้ ทองเต็มเล่นอะไรลูกฮะทองเต็มเล่นแบบปุ้ยมุ้ยใช่ไหม ส่วนลิงน้อยของเราล่ะ ลิงน้อยของเรามาอยู่จับกลุ่มกับพี่ๆอยู่กลุ่มมุมนี้ มีใครมุมนี้ใครมีพี่ทองหยดพี่ทองแท่ง ทองหยดเล่นหางใครเล่นหางพี่ทองหยิบ ใช่ไหมลูก เล่นหางพี่ทองหยิบใช่ไหม ดูลีลาการเดิน พวกเขาเริ่มคุ้นชินกับที่บ้านแม่กิ่งแล้วค่ะ เริ่มเป็นเจ้าถิ่นละ ไม่มีเกรงกลัวใครแล้วก็ไปได้ทั่ว จ้าจ๋าอ้อนทำไมลูกทองจันทร์จะเอาอะไร ดูสิคนอื่นไม่เห็นจะมาอ้อนแม่อย่างนี้เลยต้องมากอดคอแม่ไว้เนี่ย ฮะ กอดคอแม่แล้วร้องอ้อนเนี่ยจะเอาอะไรลูก ดูสิดูน้องสิเนี่ย เล่นกับน้องไหมดูน้องสิ พี่โชคไปไหน วันนี้แม่กิ่งแวะมาหาพี่โชคค่ะ เดินตามเดินตาม คาบตุ๊กตาเอ๊ะ คาบตุ๊กตาเดินเล่นเหรอลูก คาบตุ๊กตาเดินเล่นเดินตาม เดินตามแม่พี่โชคเดินตามแม่ พี่โชคน้องมีความสุขดีนะคะ อยู่กับพี่คีมีความสุขมากเลยใช่ไหม พี่โชคอยู่กับพี่คีมีความสุขมากเลย ดูเขา อ่ะเป็นอะไรน่ะ กระดิกหางดิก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  ค่ะปล่อยละ พี่โชคครับ วันนี้แม่กิ่งแวะมาหาพี่โชคค่ะ พี่โชคเดินเล่นหน้าบ้านเสร็จแล้วก็มาเล่นในบ้าน อันนี้ขนพี่โชคจะร่วงค่ะเป็นเพราะพี่โชคเขาผัดขนนะคะ น้องไม่ได้เป็นอะไรน้องแค่ผัดขนเฉยๆน้องจะเป็นอย่างนี้ทุกปีค่ะ ใช่ไหมพี่โชคสบายดีครับ พี่โชคอยู่กับพี่ครีมสบายดีครับ มีความสุขมากมายเขา เดี๋ยวนี้หน้าตาสดชื่นค่ะ ดูก็รู้หน้าตาสดชื่นใช่ไหมไหนแม่พี่ครีมเอาขนมให้กิน กินไหม ไหนวันนี้นอนตีลังกาให้ดูไหมลูก ฮะวันนี้นอนตีลังกาไหม สบายอกสบายใจ ดูค่ะดู หมาอะไรก็ไม่รู้พี่ครีมบอก ต้องนอนให้พี่ครีมนวดให้แบบนี้ สบายเกินพี่โชคไม่มีล่ะฮะ มันสบายเกินไปไหมเนี่ยพี่โชคฮะ โอ้ เขาจะรู้กันค่ะกับพี่ครีมเขา ว่าทำยังไงอะไรกัน ถ้านอนแบบนี้ต้องให้นวดต้องนวดให้เขาเขาจะชอบมากมาย พี่ครีมก็รักน้องก็ทำให้น้อง ขนก็ร่วง ขนร่วงนี่คือเขาผัดขนนะคะ ขนใหม่ที่ตรงนี้ก็เริ่มขึ้น ฮะยายโชคมันสบายเกินไปไหมเนี่ยลูก หืม มีหมอนวดประจำตัวเนี่ย ฮะ แม่เมื่อยยังไม่มีคนนวดให้เลยนะลูก แต่ยายโชคเมื่อยมีพี่คิมนวดให้โอ้โห แมวบ้านไหนเป็นหมาบ้านไหนเป็นแบบนี้บ้างเนี่ย สุขสบายเหลือเกิน เขามีความสุขมากเลยนะคะ เดี๋ยวนี้ดูเขาหน้าตาเขาสดใส ดูหน้าตาสดใส เขาจะเล่นกับพี่ครีม FC ไม่ต้องเป็นห่วงยายโชคนะคะยายโชคเขา มีความสุขค่ะ ไหนตีลังกาหน่อยไหมไหนมีความสุขแล้วอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีขอบคุณพี่ครีมเหรอลูก ฮะยายโชคขอบคุณพี่ครีมที่นวด ให้ครับ ดูเขา น่ารักจริงๆ ความน่ารักน่าเอ็นดูมีมากมายค่ะยายโชค ฟัง สวัสดีครับยายโชคสวัสดีครับ ยายโชคอยู่ตรงนี้ ส่วน B2 ก็อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็แต่งตัวเดี๋ยวไม่สวยใช่ไหมลูก ฮะ เดี๋ยว B2 ไม่สวย B2 แต่งตัวเหมือนกัน B2 B2 ตรงนี้เหรอลูกไหนโอ้ย B2 น้อยเนี่ย B2 ก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ B2 ก็มีความสุขเหมือนกัน อยู่บ้านกว้างขวางนะลูกนะวิ่งไปวิ่งมาได้ทั่วเลย กับพี่โชคสองคนใช่ไหม เมื่อกี้แม่กิ่งเห็นอยู่ทางด้านหลังที่ห้องแมวเก่าของแม่เกียงที่เคยเด็กให้เด็กๆอยู่ เผลออีกแป๊บเดียวก็มาอยู่ในบ้านละ เขาไปได้ทั่วเลยค่ะกระโดดไปกระโดดมา ดูดูดู <laughs> ความสุขของนาง บางท่าน ไม่ได้เห็น B2 แล้วก็พี่โชคนานบอกคิดถึง วันนี้แม่กิ่งก็เลยจัดให้ค่ะ เลยมาหา B2 แล้วก็พี่โชคก็ถ่ายคลิปให้ FC ได้ดู FC คิดถึงพวกหนูนะลูก ดูเขาอ้อนอ้อน รู้เรื่อง นอนเล่นเหรอลูก นอนสบาย